ครับผมวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่นานะครับผม ครับอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ปลายฝนต้นหนาว นะครับผม วันนี้นะครับพามาดู ประโยชน์ของการปลูกไผ่นะครับ ยึด ดินไว้นะครับเนี่ย ด้านหลังนั้นจะเป็นคลองน้ำนะครับ นี่ก็เป็นต้นไผ่ที่ปลูกไว้น่าจะ2 ปีแล้วนะครับ แต่ก่อนมันเป็นสภาพประมาณนี้นะครับคือต้น ใบสาบเสือนะครับเต็มเลยนะครับ นี่เป็นฝั่ง เขตนานะครับที่อยู่ใกล้ๆกัน ครับเดี๋ยวน่าจะหามาปลูกเพิ่มอยู่นะครับให้มันยาวไปเลย นะครับ ดูนะครับประโยชน์นะครับพอต้นไผ่มันโตแล้วเนี่ยนะครับสังเกตต้นพื้นนะครับตรงพื้นเนี่ยคือมันจะโล่งนะครับคือต้นสาบเสือจะค่อยๆตายไปนะครับ จากเดิมที่รกๆอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับมันก็จะ โล่งไปเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือดินแต่ก่อนเนี่ยมันจะ ทรุดนะครับพื้นเป็นทางน้ำไหลนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเราปลูกไผ่ไว้มันก็จะช่วยยึดดินไว้ได้ด้วยนะครับ แถมได้หน่อไผ่กินด้วยนะครับ นี่หน่อไม้เนาะครับถ้า เนี่ยนะครับเป็นทางน้ำไหลแต่ว่าพอเราปลูกไผ่เสร็จแล้วดูโซนนี้นะครับโซนนี้มันเริ่ม ขึ้นมาแล้วก็ชิดกันแล้วนะครับเนี่ย นะครับก็จะโล่งไปเลย นะครับเราก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดอะไร นะครับผมอันนี้ แล้วก็ช่วยในการยึดหน้าดินด้วยนะครับ หน้าดินมันก็จะไม่ไหลลง คลองน้ำไปนะครับอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยง ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มานานะครับบรรยากาศดีมาก นะครับก็ เผื่อท่านที่กำลังคิดหาวิธีอยู่นะครับว่าจะหาต้นอะไรไปปลูกยึดหน้าดินดีนะครับต้นไผ่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับพอมันโตแล้วมันก็อย่างที่เห็นครับมันก็จะ สะอาดสะอ้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อันนี้ผมปลูก ยูคาลิปตัสแซมไว้ด้วยนะครับก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับเดี๋ยวตัดไปทำเป็นเสาเป็นอะไรกันนะครับผม โอเคนะครับ ชมบรรยากาศลมนะครับอ่อยๆในทุ่งนานะครับผม ลมอ่อยๆในทุ่งนานะครับ อากาศดีมากนะครับผม ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว นะครับสูดอากาศสดชื่นสดชื่นกัน นะครับตามทุ่งนา โอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับด้วยบรรยากาศดีๆ ในทุ่งนานะครับลมอ่อยๆพัดยอดข้าว อากาศสดชื่นสดชื่นนะครับ